สวัสดีฮะทุกท่านวันนี้ <laughs> มี map หนุกๆของ Overwatch มา
อ้าวสรุปอยู่ทีมเดียวกันแล้วเหรอ
เออใช่แป๊บหนึ่งนะ <laughs> เออแบบนี้มันจะให้หลบรถอะ <laughs> มันจะมีรถใช่ไหม
เฮ้ยอยากเล่น
แล้วเราก็หลบรถแล้ว
อยากเล่น
วิ่งถอยหลังไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงอุโมงค์อะ
อ้าว เราวิ่งถอยหลังเหรอ
เออเออเออ <laughs> ลองดูลองดู มันจะเลือกฮีโร่ให้นะ
หมายถึงเกมเลือกให้ใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้วเรายิงอะไรได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> เดินถอยหลังดิวะ
อะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
เดินเดินถอยหลังไปเรื่อยๆอะ จนถึงเส้นชัยอะ แล้วมันก็จะมี skill ที่ใช้ได้ก็ลองใช้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจอ่ะ
เส้นชัยมันอยู่ในอุโมงค์อ่ะ
อ๋อ เดินตรงๆไม่ได้เหรอวะทำไมต้องเดินถอยหลังคือ
มันก็ถ้าเกิดไม่เดินถอยหลังก็ไม่เห็นรถดิ
เดิน ยากว่ะเนว
เนี่ยเล่นไปก่อนเดี๋ยวก็จำจุดได้
ยากว่ะ เอ้ย
นี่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  ก็ ก็หลบไปเรื่อยๆไงหลบถอยเดินถอยหลังปื้มเดินเดินถอยหลังมันเส้นชัยมันอยู่ข้างหลังไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เดินถอยหลัง
เส้น
เดินถอยหลังอะไรวะไม่เข้าใจอ่ะ
เส้น เส้นชัยมันอยู่ตรงที่รถวิ่งไปอ่ะ
แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงเรา
ก็วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง <laughs> โคตรกาก
อ้า
รอรถมาใกล้ๆแล้วกดชิปดิ ตัวมันจะเด้ง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าย จะถึงแล้วตะกี้ไปได้ไกลมากเลย
<laughs> แป๊บนึง
โอ้ยมันมาเร็วมากอะเนี่ยไม่เอาแล้ว
เออ
กดแล้วนะ
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ทันตั้งตัวเลยเนี่ย
เฮ้ยเขาจะถึงแล้วเขาจะถึงแล้ว
ตกตาย ตกตึกตาย
พอถึงแล้วมันจะได้แต้มแล้วก็เปลี่ยนตัว
โอ้ยอะไรวะ โอ้ยเขากดเลี้ยวแล้วนะแม่งไม่ทัน
<laughs> ขี่รถเอา
เดี๋ยวเขาไม่อยากเล่นแล้ว
มันจะมีรถใช่ไหม
เฮ้ยอยากเล่นเฮ้ยอยากเล่น
อะไรวะ
เดวอะเดวอะมีโล่ด้วยอะขี้โกงอะเธอกดโล่ให้เขาบ้างดิ
ไม่ได้เว้ยมันต้องผ่านไปเองเว้ย
เธอมีอมตะด้วยว่ะ
โอ้ย my god
พี่น่ากลัว เฮ้ยเนวเขาผ่านแล้ว แล้วก็ตกตึกตาย เฮ้ย ต้องเดินถอยหลังเฮ้ยเฮ้ยเนวแม่งน้ำแข็งอยู่บนรถโคตรดีอะเนวน้ำแข็งอยู่บนรถโคตรดีอะ
เออรู้แล้ว เขาก็ผ่านแบบนั้นแหละเมื่อกี้
เดี๋ยว โอ้ยซาเดียมันเดินช้า
กดโล่ดิกดโล่
กดอยู่ แต่แบบมันก็โล่มันก็มีวันหมดเว้ย
ก็กดแล้วให้มันชนไง
โอ้ย
เขาจะผ่านแล้ว
แล้วอมตะเธอมาใช้กับเราได้ปะวะ
ไม่ได้คนละทีมกัน
โอ้ยแนวคือแบบมันจะมีช่วงที่โล่แม่งหมดเว้ย
ใช่ก็หลบดิหลบดิหลบธรรมดา
มันหลบไม่ทันไงแม่งมันเร็วจะตาย โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ยอะไรคือที่สิ้นสุด
เล่นไปเรื่อย
โอ้ยตกตึกด้วยเนี่ย ไม่อยากเล่นแล้ว
อะไรเนี่ย
ไม่อยากเล่นแล้วโว้ย เลือดเหลือหนึ่ง อะไรวะเนี่ย
ผ่านแต่เขาผ่านแล้วเขาผ่านอีกรอบแล้ว
มันหลบยากเว้ยซาเลียแม่งเดินช้าอีก
พยายามกดชิปแล้ว
แม่งเดี๋ยวจะตกตึกอะเนี่ย
แล้ว <laughs> พยายามกดชิปแล้วให้มันเด้งขึ้นไปอยู่บนรถอะ คือพยายามขึ้นไปเหยียบบนรถอีกคันหนึ่งอะมันจะผ่านเลยอะไรอะ
โอ้ย
ตลก
โอ้ยจะตกตึก ไม่อยากเล่นแล้ว ไม่อยากเล่นแล้วเว้ย จะออกแล้ว
ใจเย็นๆอย่างหา แม่งตกแล้วเนี่ย เนี่ยผ่านให้ได้เนี่ยความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
แต่ไม่ต้องมาพยายามอะไรอย่างงี้ด้วยวะ แม่งเอ้ยตัวควบคุมก็ยากเนี่ยซาเลียเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวแล้วทำไมเวลาเกิดใหม่อ่ะ ทำไมเวลาเกิดใหม่อ่ะมันงงทิศวะ
เร่งดีๆดิ ปื้มปื้มเขารู้แล้ว <laughs> กดโล่แล้วก็กดกระโดด ให้มันนี่ขึ้นไปเหยียบบนรถอะ
เขาทามโยมันควบคุมยากเว้ย มันไม่เหยียบอะดิมันกระเด็น
มันจะไถๆอะ
ขึ้นมาอยู่ดิเว้ย เขากด L ชิปแล้วนะโลแม่งไม่มา กระโดดแล้วมัน ไม่ไปอ่ะกระโดดแล้วมันแบบ
เอ้ยเดี๋ยวก็จับเทคนิคได้ โอ้ย
มันไม่ทันรู้เทคนิคแต่มันไม่ทันไงเข้าใจปะ
งั้นก็ลองหลบธรรมดาดูดิแบบซ้ายขวาน่าจะได้อยู่นะ
มันไม่ทันเว้ยซาเลียมันช้าดูดิก็จะกระเด็นอีกเนี่ย ดูงงทิศอีก
ตายเหมือนกันเนี่ยไม่ผ่านนะพี่เนี่ย
เวลาเกิดใหม่ก็แบบ เวลาเกิดใหม่แม่งหันมาอีกทางหนึ่ง แล้วถ้าเราไม่เดินถอยหลังแม่งก็ไม่เดินด้วยนะ
<laughs>
โอ๊ย
เอาให้ผ่านซาเลีย
ไม่เอาไม่อยากผ่านแล้วโอ้เล่นเนวเอาให้ผ่านดิมันต้องจบที่ใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้
มันต้องจบที่ใครชนะคนหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้มันมีกี่ตัวฮีโร่อะ เฮ้ยนี่จะผ่านแล้วไงปื้มเนี่ยหลบดีๆอ่ะ
โอ๊ย
แม่งตกแล้ว
โอ๊ยแม่งเอ้ย
ใจเย็น
แนวเขาเครียดแล้ว โอ๊ยอยู่บนรถแล้วโอ๊ย อมตะฉันลอยไปไหน
มันต้องหลบธรรมดาเว้ยเธอตัวนั้นนะ
แล้ว skin อมตะอยู่ไหนวะ อะไรของมัน แกอินเฮียวอยู่อะไรตรงนั้น กดไม่ทันเว้ยแม่งยาก
โอ้ย
โอ๊ยมันจะได้อยู่แล้วแบบนี้
เออนี่ไงเริ่มจับเทคนิคแล้ว อย่างฮา
เทคนิคมันได้เว้ยมันอยู่ที่ดวงเว้ย โอ๊ย
ใจเย็น ใจเย็น
เธอได้ taser แล้วโอ้โห ได้ taser แล้วแม่ง
อย่า
โอ๊ยแล้วมันจะ
อย่าไปหวังพึ่งอมตะมันมาก
มันเอาแบบนี้มาทำไมวะถ้า get in here มันถ้า get in here มันไปอยู่ไกลขนาดนั้น
หลบธรรมดาวอติสอะไอ้ skill นั้นไม่ค่อยช่วยอะไร
ติวล็อกมาแล้ว เฮ้ยตะกี้อยู่บนรถแล้วลงมาไหมวะ ตะกี้อยู่บนรถแล้วอะ
ไม่มีคนคลั่ง
โอ๊ยกูเลี้ยวดิวะไม่เลี้ยวให้เว้ย
เย้ มีคนคลั่งมีคนคลั่ง
โอ๊ยไม่อยากเล่นแล้วเดียว
อ่าเลิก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 
โอ๊ย
บ้าไปแล้ว
ไม่อยากเล่นแล้ว
สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ บ้าไปแล้วนะ โอเคครับสวัสดีครับ